ชีวิตของคริสเตียนต้องแบบตรงไปตรงมานะครับ ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหน้าอย่างหลังอย่างนะครับเข้าข่ายหน้าซื่อใจคดไม่ได้ พี่น้องครับถ้าเรามั่นใจในความรอดที่เราได้พี่น้องครับ เราจะมีการประพฤติที่ถูกต้องตามพระคำพระเจ้าอย่างแน่นอน นะครับเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า อันที่5โดยพระคุณของพระเจ้าพี่น้องครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดใช่ไหมครับ หลายๆประการที่กล่าวไปแล้วนะครับข้างต้นนั้นเป็นขบวนการที่นำไปสู่ความรอดแต่ในข้อที่5นี้นะครับ เป็นข้อที่ สุดท้ายนะครับที่ท้าทายเราทั้งหลายเปรียบเหมือนของขวัญนะฮะที่พระเจ้าประทานให้แก่เราฟรีๆ โดยไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยแต่ได้โดยผ่านทางความเชื่อนะครับดูด้วยกันนะครับในพระธรรมเอเฟซัสนะครับบทที่2ข้อที่8ด้วยว่าซึ่งทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อเห็นไหมครับและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้นะโดยพระคุณของพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้ามีพระประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดอยู่แล้ว นั่นคือน้ำพระทัยพระเจ้าถูกต้องไหมครับแม้แต่โจรไม้กางเขนพี่น้องคิดดูแล้วกัน เขาเรียกโค้งสุดท้ายเลยนะครับถูกตรึงไม้กางเขนพร้อมพระเยซูพี่น้องคงจำได้ แต่เขาเองได้รับการรับรองจากพระเยซูคริสต์ ไม่ต้องผ่านอะไรเลยนะครับพระเจ้ารับรองเลยนะครับไม่ต้องผ่านอะไรครับมาเรียนชั้นระวีไม่ต้องผ่านการรับบัพติศมาไม่ต้องเลยครับถูกตรึงอยู่นั้นนะครับแต่พระเยซูเจ้าทรงรับรองนี่คือพระคุณของพระเจ้า ด้วยนี้เช่นเดียวกันพี่น้องหลายครับเรามาดูด้วยกันสิครับว่าในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1นะครับ พระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1กล่าวว่าเหตุฉะนั้นนะครับเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงนะครับให้เราได้มีสันติสุขนะครับในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเราพระบิดาว่าให้เรามีสันติสุข ทุกวันนี้พี่น้องมีสันติสุขไหมครับ หรือมีแต่ความทุกข์และความกังวลใจ ถ้าเรามั่นใจในความรอดคือโลกนี้ไม่ได้เป็นที่อยู่ของเรา วันที่พระเจ้ามาพิพากษาโลกนี้เราจะไปอยู่กับพระเจ้าด้วยนี้ไม่จำเป็นต้องมีความกังวลใจในโลกนี้ต่อไปใช่ไหมครับเพราะเรามองถึงโลกหน้า สิ่งที่พระเจ้าถูกให้บันทึกไว้ในพระคำพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ก็ดีนะครับพระเยซูเองก็สัญญาว่าได้กลับไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับเราใช่ไหมครับพระองค์บอกว่าถ้าไม่มีพระองค์บอกเราแล้วแต่มี เรื่องนี้มีจริงนะพระองค์ไปนะครับจัดเตรียมที่ให้เราทั้งหลายและพระองค์สัญญาว่าจะกลับมารับเรา ถ้าเรามั่นใจในสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสไว้หรือพระสัญญาของพระเจ้าไม่จำเป็นต้องมีความกังวลใจเพราะอะไรฮะเพราะเรามีความเชื่อและความเชื่อนี้เองก็เป็นความชอบธรรมที่พระเจ้าพอพระทัย เพราะฉะนั้นคนที่มั่นใจในความรอดพี่น้องครับเขาก็จะมีความเชื่อเป็นพื้นฐานพระคัมภีร์บอกว่าเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อ แต่อย่าเริ่มต้นในความเชื่อแต่จบลงด้วยเนื้อหนังนะครับเพราะหลายคนเลยไม่มั่นใจในความรอดนะฮะเพราะอะไรฮะ เพราะเนื้อหนังมาปะปนเลยครับ ช่วงแรกนะครับต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเต็มไปด้วยความเชื่อ แต่เมื่อดำเนินชีวิตต่อไปต่อไปไปนะครับ ไม่ได้เข้มแข็งในพระเจ้าเพราะอะไรฮะไม่อยู่กับพระคำ ไม่ได้อยู่กับการนมัสการ ไม่อยู่กับนะครับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าใช้ตัวเองเป็นที่ตั้งและดับพระวิญญาณสุดท้ายพอตั้งคำถามว่ามั่นใจไม่ว่าจะได้รับความรอดหลายคนเลยไม่กล้าตอบว่ามั่นใจว่าจะได้รับความรอด แต่คนที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในแต่ละวันด้วยนะคงเส้นคงวาอย่างที่บอกนะครับ เฝ้าเดี่ยวก็ดีนมัสการมาบททุกวันอาทิตย์และใช้เวลากับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอและสารภาพบาปอยู่ตลอดเวลาเพราะตัวเองรู้ดีว่ายังบกพร่องฝ่ายวิญญาณนะครับยังต้องพึ่งพาพระเจ้า คนเหล่านี้ก็มั่นใจนะครับว่าเมื่อถึงวันนั้นมาถึงเรามั่นใจว่าจะรับประทานนะครับพระราชทานไหมนะครับความรอด รอดจากการพิพากษาที่จะลงไปในบึงไฟนรกเพราะนั้นจึงหนุนใจพี่น้องขายครับดูด้วยกันนะครับในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้วนะครับให้เรามีสันติสุขเห็นไหมครับ พี่น้องครับสันติสุขนี้โลกนี้ไม่มีให้นะครับอย่างที่พระเยซูให้นะครับแต่เพราะเรามีความเชื่อในพระองค์เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า และพระเจ้าถือว่าเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์เราจึงมั่นใจในความรอดนั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งในฮีบรูบทที่11ข้อที่6ครับ แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วเห็นไหมครับ ก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ผู้ที่แสวงหาพระองค์นะครับ ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะครับแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้า แสวงหาจากอะไรครับจากพระวจนะของพระเจ้าจากการอธิษฐาน ทุกอย่างจริงๆแล้วพี่น้องครับถ้าเราเป็นชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและใช้ชีวิตไปตามการทรงนำของอะไรครับ หนังสือคู่มือชีวิตก็คือพระคัมภีร์ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนก็มั่นใจในความรอดแน่นอนครับ แต่ถ้าหากว่าวันทั้งวันนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้สนใจในพระคำพระเจ้าไม่ได้สนใจในวิถีทางที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้หรือในมรรคาของพระเจ้า หลายคนก็ไม่กล้าตอบว่าจะมั่นใจในรับความรอดนะครับที่มาจากพระเจ้านะฮะ พี่น้องครับความรอดสูญหายได้หรือไม่นี่เป็นคำถามที่คาใจหลายคนถูกไหม นะครับมักจะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่าความรอดเป็นสิ่งที่ถาวรหรือไม่หรืออาจจะสูญได้หรือสูญเสียได้หากเรารักษาไว้ไม่ได้ ดังนั้นเราจึงควรทำความเข้าใจให้แจ่มชัดในเรื่องนี้โดยผ่านพระวจนะนะครับ ไม่ใช่ผ่านความคิดของมนุษย์นะฮะ โดยผ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับ เอาละครับพี่น้องหลักการของพระคัมภีร์เกี่ยวข้องกับเรื่องความรอดนะครับมาดูด้วยครับว่าเหมือนที่พระเยซูเวลาพูดกับพวกบาเรียนหรือพูดฟาริสีนะครับ พระองค์มักจะชี้ไปถึงนะฮะพระบัญญัติ พระองค์ตรัสว่าพระบัญญัติพูดเรื่องนี้ว่าไง เช่นเดียวกันเวลามีการถกนะฮะในเรื่องศาสนศาสตร์นะครับคณะนั้นคณะนี้นะครับเวลานั่งคุยกันนะครับ เขาต้องกลับไปมองที่พระคำของพระเจ้าว่าพูดเรื่องนี้ว่าไงไม่ใช่คณะคุณพูดยังไงนิกายคุณพูดยังไงหรือผู้นำคุณพูดว่าอย่างไรแต่พระคัมภีร์พูดเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรต้องกลับไปที่นั่นครับนะครับดูด้วยกันนะครับพี่น้องหลักการนะครับพระคัมภีร์เกี่ยวข้องกับความรอดหนึ่งเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าถูกต้องไหมฮะพระเจ้ามีพระประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดนะครับที่จะให้เรารับความรอดอย่างถาวรนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของพระเจ้าเพียงผู้เดียวไม่เกี่ยวซาตานนะครับที่จะประทานความรอดให้แก่มนุษย์ไม่มีผู้ใดมาขัดขวางพระองค์ได้เลย เพราะนั่นเป็นการตั้งพระทัยของพระเจ้านะครับดูด้วยกันนะครับพี่น้องในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่35แล้วใครจะให้เราทั้งหลายขาดจากความรักของพระคริสต์ได้เล่าจะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากใช่ไหมครับหรือการเคี่ยวเข็นหรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบ ไม่มีสิ่งใดที่ขัดขวางพระเจ้าได้เมื่อพระองค์ทรงตั้งพระทัยไว้แล้วนะครับพี่น้องครับดูต่อไปนะครับ อันที่สองพระเจ้าจะทรงคุ้มครองรักษาความเชื่อของเราเพื่อจะให้ถึงความรอดในวันสุดท้าย พี่น้องอ่านคงเคยเจอใช่ไหมครับพระองค์สอนและพยายามที่ตักเตือนเราเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของเราไว้นั่นก็คือความรอดนะครับซึ่งเป็นวันแห่งพระเจ้าที่มนุษย์ทุกคนต้องอยู่ต่อหน้านะครับพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อรับการพิพากษาผมพี่น้องที่ฟังอยู่ทุกคนนะครับ มนุษย์ทุกคนนะครับในโลกนี้นะครับในวันพิพากษา แม้แต่คนที่ล่วงหลับไปแล้วใช่ไหมครับพระบิดาบอกว่าทะเลต้องคืนคนจากทะเลก็ต้องฟื้นจากความตายทั้งหมด อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเพื่อรับการพิพากษาในเรื่องนี้นะครับพี่น้องดูด้วยกันนะครับในพระธรรม1เปโตรบทที่1นะครับ ข้อที่5ดูด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้คุ้มครองไว้ด้วย ความเชื่อให้ถึงความรอดนะครับซึ่งพร้อมที่จะปรากฏในวันสุดท้ายเห็นไหมครับจะมีการคุ้มครองไว้ด้วยความเชื่อให้ถึงความรอดเพราะฉะนั้นการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าเกิดขึ้นจากและพระวจนะของพระเจ้าผมเคยแบ่งปันและสอนหลายข้อไปแล้วนะครับ คนที่สนใจในพระวจนะพระเจ้าใช่ไหมครับก็จะพบของดีและพระคำพระเจ้าใช่ไหมครับก็ทำให้เราเกิดสติปัญญาเพราะยำเกรงพระเจ้าและจะปกป้องคุ้มครองเรานะให้รอดพ้นจากกลลวงกลอุบายของมารซาตาน ทุกวันนี้มีหลายคนต้องล้มไปกับปัญหา ล้มไปกับการล่อลวงและไม่มีพระคำพระเจ้าเป็นรากฐานแต่ถ้ามีพระคำพระเจ้านะครับเป็นรากฐานเป็นการปกป้องคุ้มครองเราเหมือนที่พระเยซูถูกมารซาตานทดลองพระเยซูเองก็ต้องใช้พระวจนะของพระเจ้าในการที่จะ รับการคุ้มครองที่มาจากพระบิดาถูกต้องไหมครับมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พี่น้องครับพระเยซูก็พูดเองและตรัสเองว่าถ้อยคำที่พระองค์พูดออกมานั้นไม่ได้ออกมาจากพระองค์เองแต่ได้รับมาจากพระบิดาทีนี้พระวจนะมาจากพระเจ้านะครับคือพระบิดาพระผู้สร้างมาเพื่อที่จะ บรรจุไว้ในชีวิตของเราและเมื่ออยู่ในชีวิตของเราเราก็สามารถที่ใช้พระคำพระเจ้าในการที่รับการปกป้องคุ้มครองใช่ไหมครับพระคำพระเจ้าจะขึ้นมาเป็นเหมือนกับฮะตัวสแกนไวรัสถูกไหมฮะคุ้มครองปกป้องเหมือนพี่น้องลงสแกนไวรัสเพื่ออะไรฮะเพื่อปกป้องคอมพิวเตอร์พี่น้องที่จะไม่ให้โดนไวรัสเช่นเดียวกันเมื่อเราบรรจุพระวจนะพระเจ้าคือถ้อยคำพระบิดาเข้ามาในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนเราในเรื่องนี้ นะครับยามที่มารซาตานยิงธนูเพลิงเข้ามาหรือใส่ความคิดนะครับไม่ถูกต้องเข้ามา พระคำพระเจ้าจะปกป้องเราไว้ ให้ไปถึงความรอดนั่นคือความเชื่อที่เรามีต่อพระคำของพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ พี่น้องครับความรอดนะครับ ปรากฏเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับ1เรารอดแล้วในปัจจุบันนะครับทันทีที่เรากลับใจเชื่อพระเยซูคริสต์นะครับเหมือนครับ ถูกประทับตาเลยนะครับมีตั๋วแล้วนะฮะคุณมีสิทธิ์ใช้ตั๋วนี้นะครับ ได้ในการเดินทางให้ไปถึงเป้าหมายนะครับ2เรากำลังเดินทางไปถึงความรอดดำเนินกับพระเจ้าวันต่อวันทุกวันนี้ นะฮะผมไม่ทราบพี่น้องจะมีอายุอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีแต่ละคนผมไม่ทราบแต่ทุกวันพี่น้องครับเรากำลังดำเนินไปกับพระเจ้าในแต่ละวันไปให้ถึงเป้าหมายคือความรอด อันที่3เราจะรอดอย่างสมบูรณ์เมื่อเราจากไปอยู่กับพระเจ้าหรือพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมารับเราถูกไหมฮะและเป็นขบวนการ ด้วยนี้พี่น้องครับทุกวันนี้เรายังอยู่ในขบวนการที่เท่าไหร่ครับกำลัง เดินทางไปถึงความรอดด้วยนี้ข้าศึกก็คอยโจมตีสิครับถูกไหมฮะ พี่น้องเคยดูหนังเรื่องขบวนการเป่าเปียวไหมครับที่เขามีการคุ้มครองสินค้าต้องส่งไปให้ถึงเป้าหมายก็จะมีโจรนะครับเข้ามาคอยที่จะปล้นนะระหว่างทางเช่นเดียวกันครับ มารซาตานมันไม่ต้องการให้มนุษย์นะครับไปถึงความรอด มารซาตานไม่ต้องการให้แผนงานพระเจ้าสำเร็จในเราทั้งหลาย ด้วยนี้ก็จะมีการล่อลวงเกิดขึ้นระยะการเดินทางนะครับแต่ระยะนะครับก็มีในเรื่องของต่างๆเข้ามาใช่ไหมตัณหาราคะต่างๆเข้ามานะครับในเรื่องหน้าที่การงานเรื่องครอบครัวผู้หญิงผู้ชายการเล่นการพนันยาเสพติดโอ้โหเยอะแยะ นะครับ มันก็หยิบยื่นสิ่งนี้เข้ามาเพื่อจะล่อลวงเราทั้งหลายนะฮะให้ออกไปจากทางของพระเจ้า หลายคนถือนะก็อย่างที่บอกว่าได้รับการประทับตาแล้วนะครับมีตั๋วเดินทางนะครับก็อย่างที่บอกสมมติพี่น้องขึ้นรถไปแล้วใช่ไหมครับ จากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่ แต่ไปเจอการล่อลวงซะก่อน สมมุตินะรถไปแวะจอดที่นครสวรรค์โอ้โหมีงานในรถเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะมีการแสดงต่างๆเยอะแยะมากมายสุดท้ายนะครับใจแตก ไม่ไปแล้วเชียงใหม่ลงระหว่างทางนะหลายคนเหมือนกันครับ สุดท้ายใจแตกนะครับไม่รักษาใจให้ดี เดินทางไปถึงความรอดไปไม่ถึงครับคริสเตียนหลายคนก็ละทิ้งทางพระเจ้าไป สุดท้ายเลยก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องครับความรอดเป็นสิ่งที่ถาวรนิรันดร์นะครับคือความรอดนะฮะที่ได้จากพระเจ้าเป็นถาวรนิรันดร์ไม่มีใครจะสูญเสียความรอดไปได้หากผู้นั้นมีความเชื่อแท้ นี่ต้องคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับหากผู้นั้นมีความเชื่อแท้ ตราบใดที่เขายังไม่ทิ้งพระเยซูไปหรือหันหลังให้กับพระเจ้าเขาก็มีสิทธิ์ได้ความรอด เข้าใจนะครับความรอดที่มาจากพระเจ้าเป็นความรอดนิรันดร์แน่นอน นะครับแต่ขึ้นอยู่กับผู้ที่รับความรอดด้วยว่ายังรักษาความเชื่อหรือไม่หรือยังเชื่อในพระเยซูหรือไม่ ถูกต้องไหมครับด้วยนี้พี่น้องครับถ้าทิ้งพระเยซูไป และหมิ่นประมาทพระเจ้าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และจะมาบอกว่าผมเคยเป็นคริสเตียนอ่ะ ผมได้รับความรอดสิ ผมเคยนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์เนี้ย ผมต้องได้รับความรอดมาอ้างแบบนี้ไม่ได้นะครับ มาอ้างเหมือนกับ ในพระคัมภีร์ที่กล่าวไว้ใช่ไหมครับข้าพระองค์เคยขับผีในนามของพระองค์ ข้าพระองค์เคยทำการอัศจรรย์ มาอ้างนะครับในสิ่งที่ทำนะครับ แต่การดำเนินชีวิตไม่ได้ถวายแก่พระเจ้า ไม่ถูกต้องกับพระเจ้า ก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเช่นเดียวกัน เพราะหลายคนนะครับมีแนวคิดที่เข้าข้างตัวเองฮะ แต่ไม่ได้มองที่พระวจนะของพระเจ้า ว่าพระเจ้ามีกติกามารยาทยังไงนะครับเกี่ยวข้องกับวันแห่งการพิพากษา เมื่อพระเจ้าพิพากษาการกระทำของแต่ละคน และเราจะไปการันตีพี่น้องได้ไงว่าเมื่อเขาเป็นคริสเตียนแล้วเขาจะได้รับความรอด ยกตัวอย่างเช่น อย่างพิธีอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องพิธีศพ สมมติคริสเตียนนะครับ ไปฆ่าตัวตาย และมาประกอบพิธีศพในคริสตจักร บ่อยครั้งเรามักจะประกอบพิธีศพเพื่อเล้าลมจิตใจญาติผู้ป่วยญาติผู้ตายใช่ไหมครับและพี่น้องนะครับในที่ประชุมที่มาร่วมพิธีไว้อาลัย และมักจะพูด ว่า สมมุติว่าผู้ตายเป็นผู้ชายสมมุตินะชายผู้นี้ เขาได้ล่วงหลับไปแล้วและเวลานี้ เขาได้ไปอยู่กับพระเจ้าผมถามผิดพระคัมภีร์ไหม วันพิพากษายังมาไม่ถึงนะครับ แต่เราอุปโลกเองว่าเขาได้ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเพราะว่าเขาเป็นคริสเตียนนั่นเอง และคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่มาในพิธีไว้อาลัยจะรู้สึกยังไง สรุปว่าคริสเตียนเนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อตายแล้วหรือว่าล่วงลับไปแล้วเนี่ยแสดงว่า ขึ้นสวรรค์หมดเลยใช่ไหม แต่เมื่อมามองที่พระวจนะของพระเจ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ ก็ต้องมาดูว่าเขากระทำอะไร วันพิพากษาต้องรอก่อนว่าใครจะได้ไปหรือไม่ได้ไปถูกต้องไหมครับนี่ผมชี้เหตุชี้ผลตามพระวจนะของพระเจ้า เดี๋ยวนี้ ถ้าเรามาพูดเพื่อที่จะเล้าลมจิตใจเพื่อหนุนใจพี่น้องนะครับเนื่องจากเป็นพิธีศพนะครับต้องเล้าลมจิตใจกันแต่ผิดพระคัมภีร์ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ต้องว่าไปตามพระวจนะของพระเจ้าถูกต้องไหมครับเหมือนที่พระเยซูว่าบัญญัติพูดเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไร ใช่ไหมฮะเราก็ต้องพูดความจริงออกไปในที่ประชุม เพื่อพี่น้องที่ไม่เป็นคริสเตียนหรือเป็นคริสเตียนเนี่ยจะได้ตระหนัก คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเองก็ต้องกลับใจใหม่กับพระเจ้า นะคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็รู้สึกว่าโอ้ ไม่ธรรมดานะ กฎกติกามารยาทหรือกฎฝ่ายวิญญาณเนี่ย